ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณนพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพักเพื่อไทยท่านประธานคะวันนี้ดิฉันจะอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564ในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและแผนงานข้อที่1.5แผนงานบูรณาการป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ติดยาเสพติดในวงเงิน6,286.4ล้านบาท ท่านประธานคะเมื่อเทียบกับงบประมาณทั้งหมด3.3ล้านบาทคิดเป็นสัดส,ส่วนเพียง0.19คือไม่ถึง2ค่ะยาเสพติดคือหายนะของประเทศฉันขอสไลด์ค่ะจะเห็นว่าในแผนงานบูรณาการป้องกันและปราบปรามผู้ติดยาเสพติดนั้น ปรากฏว่าแผนงานดังกล่าวไม่ได้อยู่ในแผนงานของปปสและหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดแต่อย่างใดแต่กับประจายงบประมาณเหล่านี้ไปไว้ในแต่ละกระทรวงซึ่งจะเห็นว่าไม่สอดคล้องกับคําของบประมาณที่ท่านได้ขอเข้ามาเพราะเหตุผลดังกล่าวจะทําให้การจัดสรรงบประมาณนี้มีความซัาซ้อนดังเช่นในงบประมาณของคําขอรับงบประมาณในเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดระดับจังหวัด การปรับปรามยาเสพติดในชายแดนภาคใต้และการปรับปรามยาเสพติดในตําบลที่มั่นคงรวมทั้งแผนงานการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคเหนือแบบเบ็ดเสร็จค่ะขอสไลด์ที่สามค่ะท่านประธานคะจะเห็นว่างบในแต่ละรายการนั้นเป็นงบที่ซ้ําซ้อนซ้ําซาก นั่นก็เพราะรัฐบาลขาดวิสัยทัศน์ในยุคข,ของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสมัยใหม่และก็ไม่ได้ใช้เงินที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างคุ้มค่ากลับมาดูสไลด์ที่4ค่ะจะเห็นว่าแผนงานด้านความมั่นคงไม่แสดงผลสำเร็จท่านประธานเห็นไหมคะว่าวงกลมนี่คืองบประมาณ3.3ล้านบาท ของคนไทยทั้งประเทศไม่แสดงผลสลัมฤทธ์ที่ชัดเจนว่าท่านต้องการอะไรในการจัดสรรงบประมาณเหล่านี้ลงไปนั่นก็เปรียบเสมือนว่าราชการเพียงแค่ทําเสนอเข้ามาเปลี่ยนแต่ตัวเลขแล้วก็ปีพศออเท่านั้นทํางานกันแบบช่วยๆอย่างนี้ได้มีคะท่านประธานดูสิคะนอกจากนั้นค่ะในสไลด์ที่5สไลด์ที่6สไลด์ที่7จะเห็นว่าโครงการป้องกันยาเสพติดและโครงการบําบัดผู้ติดยาเสพติดนั้น เมื่อไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนดิฉันก็จะมีคําถามต่อมาค่ะว่าการจัดสรรก็ประมาณแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในระบบราชการที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะรัฐบาลไปให้ความสําคัญกับโครงการป้องกันยาเสพติดขอโทษค่ะรัฐบาลไปให้ความสําคัญในในโครงการของการปรปาบปรามมากกว่าโครงการป้องกันนั่นก็หมายถึงว่า รัฐบาลไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับภารกิจในการป้องกันและเยียวยาหรือว่าการปราบปรามนั้นมันมีรางวัลจับกุ่มล่อใจอยู่กับท่านประธานก็เลยไม่ได้ใส่ใจในกระบวนการของการป้องกันซึ่งนั่นคือต้นเหตุสำคัญต่อมาค่ะมาดูสถิติของการจับกลุมสถิติการจับกลุมในปี2557 ที่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าคอสชอเข้ามาบริหารประเทศในปลายของนายกยิ่งรักษณชินวัตรจะเห็นว่าในช่วงระยะเวลา5ปียาเสพติดเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะยาบ้าเพิ่มขึ้นจาก96ล้านเม็ดมาจนปี2,562เพิ่มขึ้นถึง512ล้านเม็ดและยาไอจากปี2,557จาก1,074กิโล เพิ่มมาเป็น1 5 0 0 0กิโลกร,รมัมนี่ก็นับเป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงและถึงขั้นวิกิจจากประเทศไทยไปทั่วภาคพื้นเอเชียค่ะจากรายงานของทอมอันลาดแห่งรอยเตอร์เมื่อวันที่11บกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะท่านประธานเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรที่จะละเลยในปัญหายิ่งใหญ่แบบนี้ เพราะว่าปริมาณของการจับกลุมยาเสพติดในประเทศไทยนั้นประเทศไทยเป็นทางผ่านยาเสพติดที่สําคัญและใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนค่ะ จากตัวเลขจากตัวเลขเบื้องต้นที่ที่ฉันได้รวบรวมแล้วก็ปปสได้รวบรวมไว้นะคะก็ระบุว่าตลอดปี2,561นั้นปริมาณการจับกลุ่มยาไอซเพิ่มขึ้นถึง18.4ตันจากที่เคยจับกลุ่มเพียง5.2ตันในปี2,560 และ1.6ตันในปี2559นั่นหมายถึงว่าตัวเลข18.4ตันนั้นเป็นตัวเลขที่สูงกว่ายอดรวมของการจับกลุ่มยาไอซของภูมิภาคอาเซียนทั้งภูมิภาคนะคะเมื่อ5ปีก่อนถึง3เท่าตัวค่ะการเพิ่มขึ้นชนิดที่สูงริบๆแบบนี้ทำให้ รอยเตอร์ uter, วิเคราะห์ต่อไปค่ะว่าทั้งเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นและภูมิภาครวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญระดับชาติเริ่มปักใจเชื่อแล้วค่ะว่าแก๊งอาชญากรรมเป็นตัวหลักในการผลิตและค้ายาเสพติดที่ทําความตกลงกันได้ว่าทั้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและกองกําลังติดอาวุธในพื้นที่ทําให้ยาเสพติดขยายเครือข่ายอย่างมหึมา โดยทั่วไปแล้วค่ะท่านประธานการจับกลุ่มจํานวนมากแบบนี้น่าจะเป็นผลดีในการปราบปรามยาเสพติดซึ่งเมื่อก่อนยาบ้าขายเม็ดละ200บาทมาวันนี้เม็ดละ80บาท50บาท20บาทนั่นไม่ได้หมายความว่าจับมากแค่ไหนยาบ้าก็มีจํานวนมากที่จะเล็ดลอดเข้ามาตามรอยตะเข็บชายแดนและนั่นหมายถึงว่ายาบ้าจะเข้าสู่ตลาดมากขึ้นจนทําให้ราคาถูกลงการทําราคา ให้ต่ำลงนั่นก็คือเป็นการขยายตลาดไปยังผู้เสพใหม่ๆเพื่อรองรับการผลิตมหาศาลของกลุ่มแกง๊แกงยาบ้าแก๊งผลิตยาบ้าเหล่านี้ท่านประธานคะวันนี้ท่านก็จะเห็นว่าครอบครัวที่ประสบปัญหาลูกค่าพ่อพ่อฆ่าลูกลูกค่าพ่อแม่เพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาบ้า ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะนิ่งนอนอยู่โดยไม่สนใจใยดีหรือเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องท่านก็จะเห็นว่าเวลามีข่าวจับยาบา้าตามหนังสือพิมพ์ก็จะมีคนมีสีไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจล้วนเกี่ยวข้องดิฉันต้องขอโทษนะคะว่าตำรวจดีก็มีทหารดีก็มีแต่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาย,ยาเสพติดเหล่านี้แต่นี่ท่านกลับละเลย ช่างแตกต่างกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากพลเลือนท่านหนึ่งที่ท่านทําสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังท่านประธานที่เคารพคะดิฉันไม่สามารถรับหลักการร่างงบประมาณรายจ่ายประจําปี2,564นี้ได้และดิฉันอยากจะกลับเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนว่าประชาชนเราจะอยู่กันในสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติดโดยมองไม่เห็นอนาคตลูกหลานแล้วก็มองเห็นว่ารัฐมนูญที่มันบิดเบี้ยวมองเห็นคนเห็นต่าง หรือกลุ่มที่เห็นต่างจากผู้มีอำนาจมักจะเป็นผู้ร้ายเสมอแต่พวกเดียวกันมักจะเป็นผู้ถูกเสมอแล้วมาดูและมาแก้ไขกันยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติ20ปีเป็นยุทธศาสตร์ที่อัะยศเอาคนไทย65ล้านคนเดินตามแค่คนไม่กี่คนพี่น้องที่เคารพคะวันนี้ใครจะไปทราบว่าในยุทธศาสตร์ชาติ20ปีนั้นจะมีวิกฤตโควิด1 9ขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าท่านคิดเองว่าในอนาคต20ปีจะต้องอยู่ในมือของผู้กุมอนาจท้ายที่สุดค่ะท่านประธานปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่แก้ด้วยใจด้วยความมุ่งมั่นไม่ได้แก้ด้วยน้ำลายนั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลดีแต่พูดขอบคุณคะ่ะท่านประธานขอบคุณครับ